นาขอขยับแป๊บหนึ่งอันนี้น้ำล้างมือ เพราะว่าวันนี้จะกินกับมือนะคะ แต่มือล้างมาแล้วหนึ่งรอบ ป้าโมนาทำไงดี อันนี้มันสูงไปนะคะ ผักของป้าโมนาสูงไป นี่ สวัสดีนะคะ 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 มากินน้ำพริกผักกันจ้า หมู น้ำพริกหมู แต่ผัดยังไงให้เหมือนไม่ใช่น้ำพริกหมูนะคะ ก็คือที่นี่มันจะเป็นหมูบดหมูเส้น ผักป้าโมนาก็แบบนี้เลยจ้ะป้าโมนาซื้อมาหัวหนึ่ง หัวหนึ่งมันจะใหญ่นะคะ ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ป้าโมนาเลาะออกแล้วนะคะนะเลาะออกแล้วเป็น หลายก้านอยู่นะคะ อันนี้ก็ราคาประมาณ18โครนนะคะเนาะก็เกือบ100น่ะ ป้าโมนาขออนุญาตกินกับมือนะคะ รีบกินเลยนะคะ วันนี้ต้องไปทำงานอีกนะคะเนาะ ก็ยังมีอาการไออยู่นิดหน่อยนะคะ ยังมีอาการไอเมื่อคืนได้นอน นะคะ เมื่อคืนได้นอน ได้นอนหน่อยเมื่อคืนนี้ แต่ก็ยังกินยานะคะเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเลย สวัสดี สวัสดี โอ้ยหิว เพราะว่ายังไม่ได้กินอาหารเช้านะคะ วันนี้ไม่ได้กินอาหารเช้ามากินขนมปังมากินไอ้นี่เลย ซื้อขนมปังมาแต่ก็อยากกินน้ำพริกผัก แต่ก็ไม่ชอบกินก้านนะ <laughs> ไม่ชอบกินก้านนะคะ ชอบกินแต่ใบ นะคะ ก็จะกินแบบนี้เลย มากินด้วยกันนะคะ หมู เนี่ยคันคออีก <coughs> ขออภัยนะคะ เหมือนกินเมี่ยงเลย <laughs> อมลูกอมแก้ไอเยอะ ปากเนี่ย พริกไม่ได้เลย อร่อย น้ำพริกหมูผัดนะจ๊ะ น้องคิมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะ พักเบรกอยู่เหรอ กี่โมงแล้วบ่าย 2 โมงไปทำงานเปล่าเนี้ย สวัสดีครับ น้ำพริกผักไหม อยากกินน้ำพริกหมูผัดบ้านเราอะน้ำพริกเขาเรียกน้ำพริกผัดหมู แต่ทำแดงๆเหมือนบ้านเราไม่ได้อะป้ามุนาได้แค่เนี้ย ไม่ชอบกินก้านนะ <laughs> สองก้านละ ไหนลองชิมเนี่ย มันก็จืดๆอะ แต่ไม่ค่อยชอบ เนี่ย อร่อย ป้าโมนาเอานี่ออกก่อน กินหมูผัด น้ำพริกผักไม่ใช่หมูผัดน้ำพริกผักนะคะ มาทำงานจ้าให้ FC โอเค ไปอยู่วันนี้ไปทำงานตรงไหนเนี่ย อยากกินแบบนี้อ่ะมันจะได้แบบเขาเรียกอะไร ส่วงส่วงสวง สั่ง เขาเรียกอะไรมันจะได้แบบ โล่งอ่ะ กินข้าวบ้างอ่ะ กินผักกับน้ำกับหมู จะบอกว่าน้ำพริกหมูก็ อายปากยังเลย ทำโรงจอดรถครับ โอ้อุบลเลยเหรอ ไกลเนาะ กินมือถึงจะแซ่บกินน้ำพริกผักมันเนาะ <laughs> ไม่ชอบกิน กินใบมันอย่างเดียวเลย